อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้ก็เป็นวันหยุด ซึ่งผมก็ได้มากำจัดต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับ ก็คือใช้วิธีอย่างนี้ครับ ก็คือกันให้รอบโคนของต้นไม้ นี่นะครับ กันรอบเลยครับอย่างนี้ครับ เพราะถ้าว่ากันรอบอย่างนี้แล้ว เปลือกของมันไม่สามารถส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงข้างบนได้ทำให้ต้นไม้ตายไป ซึ่งต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นมันปู ซึ่งมันมีขนาดใหญ่มาก ต้นมันปูคือเป็นพืชที่ว่าใช้กินยอด แต่ลักษณะของต้นคือมันจะใหญ่ พอมันใหญ่ยอดของมันจะอยู่ข้างบนแล้วทำให้ เอามากินลำบาก เวลาจะกินครับ ก็เลยใช้วิธีว่า กันรอบต้นอย่างนี้ เพื่อให้ข้างบนมันตายแล้วข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะได้แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ซึ่งต้นมันปูเป็นต้นที่ตายยากมาก ก็เป็นวิธีพื้นบ้านที่ผมเคยรู้ๆมาแล้วก็หาข้อมูลมา ไม่ต้องใช้ยาฆ่าตอไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะ ใช้วิธีอย่างนี้ก็คือกันในรอบอย่างนี้ครับ เพราะถ้าหากว่ากันรอบอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวสัก เดือนสองเดือนก็น่าจะตายแล้วครับ นี่นะครับลักษณะของต้นมันปูก็คือ เป็นต้นที่ว่าใช้กินใบนะครับ ซึ่ง ต้นใหญ่มากครับ นี่ครับลักษณะใบของมัน เห็นไหมครับ คือต้นมันสูง เพราะว่าต้นมันสูงปุ๊บทำให้เอามากินลำบากครับ ก็ตามชาวบ้านนะเขาจะปลูกกันนะ คือเขาจะปลูกกันแล้วเขาจะ ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งนะครับ เมื่อก่อน อาจจะด้วยเหตุที่ว่า ผมไปทำงานที่อื่น แฟนไปทำงานที่อื่นด้วย ทำให้การแต่งกิ่งทำให้ คนที่เขาอยู่กันนะเขาก็ไม่ได้ค่อยแต่งกิ่งพอไม่ได้ค่อยแต่งกิ่งปุ๊บมันก็เป็นกิ่งอย่างนี้ทำให้รก ก็ จำเป็นต้องเอาข้างบนนี้ออกมาก่อนครับ ครับนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆอีกเทคนิคหนึ่งครับที่ว่ากำจัดต้นไม้ไม่พึงประสงค์ โดยไม่ต้องโค่น หรือไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นใช้วิธีกันในรอบโคนอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว ถ้าหากว่ามันมีอาการเช่นใบเหลืองหรือว่าต้นเริ่มตายลงอย่างนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม